กิ๊กจะมาแชร์นะคะว่าทำยังไงที่เราจะสามารถถ่ายคอนเทนต์ได้วันละเยอะๆ โดยใช้เทคนิคของกิ๊กเองนะคะ คนทำคอนเทนต์อ่ะมันจะแบบเป็นคนมีไอเดียอะไร pop up ขึ้นมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีสมองที่ 2 หรือ second brain ในการเก็บข้อมูลนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะแชร์ให้ทุกคนดู second brain ของกิ๊กก็คือกิ๊กใช้ Notion นะคะ อันนี้เป็นแบบตารางคอนเทนต์เนาะ จะอยู่ใน part project information เข้ามา อันนี้ก็คือพวกคอนเทนต์ไอเดียอะไรอย่างงี้นะคะ Reels ไอเดียกดเข้ามาก็จะเจอหน้าแบบนี้นะคะ มีอะไรเราก็โน้ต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 เอาไว้อะทุกคน แล้วก็หลักๆเลยที่สำคัญต้องมีแผน calendar ว่าแบบแต่ละวันเราจะลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้สำคัญทำให้เราเห็นภาพรวมในการวางคอนเทนต์นะคะ ว่าเราจะลงอะไรบ้าง อย่างสมมติพรุ่งนี้มีแผนถ่ายงานใช่ไหมคะ กิ๊กก็จะมาเขียน time blocking ว่าเฮ้ยเวลาไหนกิ๊กจะถ่ายอะไรอะไรบ้างเนี่ย
9โมงถ่ายกี่คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย10โมงครึ่งเนี่ยบนรถถ่ายคอนเทนต์อะไรบ้าง11โมงเนี่ย
เขียนละเอียดแบบนี้เลยมันจะทำให้เราอะไม่หลุดแล้วก็รู้เลยว่าแต่ละชั่วโมงเราต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการสร้าง productivity ของกิ๊กนะคะสำหรับการทำคอนเทนต์เนาะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ